นี่
สำบายดีพี่น้องมื้อนี้
นั่นมาแล้ว
คุณแม่ คุณแม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่หลางแม่หลางพี่น้อง
อากิน
เพิ่นนั่น
จ้า
มายาม
ค่ะ
เพิ่นมาตั้งงานศพเพิ่นมาตั้งงานศพเพิ่นเลยมายามข้าวสาก
ค่ะ
มายามลูกยามเต้าบ่ได้มาโดน
ค่ะ
ปีหนึ่งก็เที่ยหนึ่งก็บ่ว่าเที่ยหนึ่งเด่นบ่แม่คันบ่อันนี้อีหลีกันก็บ่ได้มาเด้เนาะแต่ว่ายาก
มาพี่มาพี่มามามานอนห้องแอร์
ต่างคนก็ต่างยากเนาะ
ค่ะ
เคอร์ฟิว
ทางนี้ก็ลูกๆมีแต่สาวๆตัวนี้ก็ฟิวก็กวนใหญ่แล้วบาดนี้
โมโม
อันนี้ก็ลูกไส้น้องไส้นี่ดิน้องหมิงหมิงตอนแต่กี้ก็อยู่สาวหน่อยเอื้อนล่ะพี่น้อง
เอออยู่สาวน้อยรุ่นบุกเบิก
แต่กี้ก็มาอยู่สาวหน่อยรู้จักกันรู้จักกันกับมันก็อยู่สาวหน่อยนี่แหละอีหมิงนี่
รุ่น รุ่นบุกเบิก
อืมแล้วก็มาอยู่นำแม่ติงได้จักปีวะมาอยู่นำเย่จักปีวะหมิง
โอ้ยหลาย
อืมหลายปีมาอยู่เฮียนนำ
โดน
จนว่าเป็นน้องฮักเป็นลูกฮักพุ่นละ
จนว่าชมพู่เยย
จนเป็นผู้ใหญ่มาเลี้ยงน้องอยู่นี่แหล้วเลี้ยงน้องแล้วก็พาน้องไปส่งอันโรงเรียน
โรงเรียน
ป้อนข้าวน้องอยู่นี่แหล้ว
ก็ว่าอยู่คนหูจักแล้วเหมือนบ้าน
เออบ่ฮู้จักหมดบ้านได้ล่ะมันมาเย็น
พี่รถไปซื้อตำปลา
เออมันมาอยู่นี่บ่แม่นน้อยๆปีจ้า
พอดีนะจอยค่ะนะ
สวัสดีค่ะโอ้ยมีแต่ผู้สวยๆอันนี้ร้านไผ่ตัวนี้ว่าได้ยินข่าวว่า
แม่นี่แม่ร้านไผ่
สิเป็นร้านไผ่ให้เป็นลูกไผ่แม่ แต่ว่าลูกไผ่แม่เจ้าสู้เจ้าสู้เด้
เราเจอมันมีปาก
ตำรวจนี่เจ้าสู้ขนาดเด้ เปลี่ยนหน้าปานว่าเปลี่ยนอิหยังวะน้องไอ้หมิงนี่แหละ มันพาน้องเจ้าสู้
บ่ละ บ่เจ้าสู้เด้ มันบ่มีผู้เอา
อันนี้หมิงก็เปลี่ยนอันเปลี่ยนมาแม่เฒ่ามากินนั่น
เอา
เนี่ยย่างแม่ลูกมาแม่เอิ้นนั่นเออมามามากินเอิ้นอีแพทมา
มาละตีเดีย มากินมากินแหม
เอาบอสบอสขึ้นไปแล้วมั้ง
มาแม่ลูกนินหลายอยู่นี่มันย่างอยู่นี่ชุดหนึ่งอยู่นี่ก็ย่างจูอันพากันไปนำอันคณะใดก็มิงอย่าลืมถาม
ไปนำสุขณะ
ไปนำสุขนาว่าถ้าเขาจ้าง
เป็นแดนเซอร์ เออว่าเป็นแดนเซอร์บ่ประจำ
เป็นแดน
ไปนำล่ำสิ่ง
เป็นแดนเซอร์บ่ประจำว่าถ้าผู้ใดจ้างก็ไปหมด
แมน
จั่งซี้บ่
แมน
ชื่อคณะชื่อว่าหยังชื่ออันอันนี้ชื่อทีมนี่
คือทีม ธนัชชาแดนมหาสารคาม
ธนธนัชชาแดนมหาสารคาม
แมนแล้ว
ป๊าดณมหาสารคามนำบ่
บ่ล่ะ
มื้อนี้แม่ติ้งได้เนื้อย่างมาสู่แม่แล้วกินกับลูกๆนี่ล่ะพี่น้อง
แซ่บแซ่บเนี่ย
แซ่บๆเนื้อย่างบ้านแพงเฮา
น้ำจิ้มแซ่บ
เขาต้องอย่าลืมบอกคำนี้มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กลับมา
ซั่วสิได้พ้อกันเอ่อ
ซอสได้พอกัน
เจ้าว่าจักปีเนาะ
ปีหนึ่งกะ เห็นกันแวบๆ เห็นกันแบบแอนอรดี
แบบแบบ
ไอ้หมิงนี่ว่ามันมันสิอยู่บ้านแทนเลย มันมาอยู่บ้านแทนคนว่ามันคนบ้านแทนคนรู้จักมันหมดบ้านคักก็บ้านแทนอีกแต่บ้านแทนยังบ่รู้จักกันอยู่เดะแต่ว่าบ้านแทนนี่รู้จักมันหมดเอาโลด
คนดังเนาะ
อืม
ดังไฟ
คนดัง ดังไฟซ้ำบ่หยุด
โทรศัพท์อยู่นู่น
อยู่นี่มีแต่สาวโสดสาวที่เรียกว่าแม่นแม่ว่าแม่นสาวสองเพิ่นว่าแม่นสาวสาม <laughs> มันสิว่าเป็นลูกไผ่เบิดซุคนดิลูกไผ่กับหลานไผ่
อันนี้ก็โสดบ่มีผู้บ่าวเพราะว่ามีผู้เอา
อุ้ย
อันนี้เรียนอยู่ อันนี้บ่ได้เรียน
พากันอายุผู้ละจักปีละลูกนี่ส่ำกันบ่นี่
บ่
บอค่ะ
อีนี่จักปีสามสิบเท่าใด
ยี่สิบเต็ม
เออยี่สิบต้นต้นๆหนึ่ง
ยี่สิบเต็มไหมคะ
อืม
อืม
อันนี้เด้ลูกน้องอีหยังก่อนนี่
ส่งไม้
น้องไม้
เออน้องไม้หลานไผ่แม่ตัวนี้
วู
แหมอุ้ย
้
ภูมิใจภูมิใจ
อ่าอันนี้เด้ลูกชื่อว่าอีหยังเกาะ
ซื้อเบนจ้า
ชื่อเมียนน้องเบี้ยนนี่เว้าดีดีเด้
อะคือว่าจ้า
เป็นค่ะคุณว่า
อืม
เบนครับซื้อเบนครับ
เออ
เอาว่าตามสบายเลยลูก สาวน้อยทั้งหลายซี่รถบัสอะรถ
เคยดิ
<laughs> น้องเบนนี่เว้าดีดีเด้ลูกเด็ดลูกแม่ว่าน้องเบนเว้าดี
อุ้ยหอม
อืมแบบ
ที่ไหนปะ
มีแค่แบบ
มั่วหลังมาได้อพี่น้องมากินหมูกระทะ
อันนั้นหมาโตได้อลูกนั่น
อ๋อ
หมาบักบอดได้นั่น
อุ้ยอุ้ยเลี้ยงแม่ไหม
กูสั่งอีไม้แม่งกูสั่งทานี่มึงนี่ล่ะ
เอ้ย
เอาไหมกันนะไม้เมนเอาไหมกันนะ
นี่ล่ะ กูมัก กูมัก
สะพ่อบักบอดว่าบอกไปอั่นบ้านแพงมันก็บ่ไปแหล้วเนาะ
เพราะไป
อุ้ย
ผู้สาวกับผู้งามอีหลีล่ะเพราะมันบ่อยากไปนะน้องไม้ว่านะ
โดนๆเทียได้พ่อไม้มิน
แมนจ้าอุ้ย
น้องเรียนอยู่
ขอพูดเล่าอ่ะนะว่าไง
บ่เก็บอะ
น้องเรียนอยู่มสาม
บ่เก็บอาการบ่ท่อมโตจักหน่อย
น้องเรียนอยู่มสามเอาคือสิว่ามสาม
มสามอีหลีนี่แหล้ว
เอาคือเป็นสาวแล้ว
อุ้ย
แสดงว่าหนาวมึงเถ่าเดี๋ยวม
มสามซ้ำมัน
เดี๋ยวว่าค่อยเท่าแล้ว
นี่นางเปิ้นซ้ำน้องบักบอดตัวนี้มิงเปิ้นก็อยู่มสาม
แม่น อันนี้ก็มสาม
น้องชายบอด
อืม
สมควร
กินโลดลูกพากันกินให้มันอิ่มโอ้ยผู้มานอนเฝ้าก็ได้จั่งรู้จักกับของคักเนาะฟุกเอ้ยฟุก
มาเพื่อนเกาะ
ฟุก
บักฟุก
อ๋อ น้องโฟก
คือจังมันออมแอมเนาะ
มูมูนอนห้องแอร์แล้ว
เอาคืออิ่มเห็นกล้องแล้วคืออิ่ม
กินให้มันอิ่มลูกกินให้มันอิ่ม
อินเดีย
ต่อเลยแอบ
โอ้ยปวดหลังที่นอน
สิวใส่น้ำสกุลเพชรบานแพงเตะบ๊ายบาย
แมนจ้า
ไปตั่วลูกไผอยากไปก็พากันไปอยู่ตั่วปีหน้า ปีนี้ไผบอกว่าอยากพากันไปเพิ่นก็เปิดวงก่อนแล้ว ไปบ่ทันแล้วชวนบอกไอ้หมิงอยู่มันหั้งบ่ไปนำ
มันรับงานเขาไว้แล้ว
เอารับงานเราก็คืนเขาตั่ว
เขาจังดาเขาด่าข้อแบบนี้
เขาโคตรได้หมดประเทศอะ
พากันดันรับงานจั่งใดเอ้า ฝากพี่น้องที่ห่าเพิ่นห่าผู้เพิ่นอยากได้
รับงานระยะไกลตามระยะไกลไกล
แต่ว่ามัน
ระยะไกลเดะระยะไกลนี่ประมาณเท่าใด
กันจังอยู่ในเขตสารคามจั่งซี้ก็สี่พันหกคนหางเคียง
อืมสี่พันหกคน
ชายสองหญิงสี่
หญิงสี่ชายสองแต่ว่าชายจั่งใดก็เดี๋ยวนี้
แม่น ชายสองหญิงสี่หกคนแหม่
ยิ่งหกยิ่งหก
เออผู้หญิงหกคนยวน
ที่ยิ่งหกก็ยิ่งหกคัน
ผู้ยิ่งหกบ่มีผู้ชาย
คันไกลเดะเท่าใดประมาณ
ก็แล้วแต่ระยะทาง
ระยะเราต้องไล่
แม่นระยะบวกเพิ่มเราก็ต้องเพิ่มให้เด็กน้อยอีก
ตามเป็นกิโล
ไปแต่นำลำซิ่งบ่ค่อยได้ไปนำลำหมู่ปานใดดอก อุ๊ย ไปอยู่ ไปช่วยเว้าได้บ่
เออเว้าได้สิเป็นหยัง
ไปช่วยเบ็ดบ่แม่
วัจน วัจนศิลป์ก็ว่าไปตั่ว
ทัวร์สิลงกู
บอกว่าได้แม่บอกว่าได้
เออก็ว่าวัจนศิลป์ก็ว่าไปตั่วลูกมันสิเป็นหยังวัจนศิลป์ซื่อซื่อเราว่าวัจนศิลป์ซื่อซื่อ
เออ อย่า
โตย่อ โตย่อ
พอรอพอ
อ่าพอแล้วพอ
ติเอ้าเพชรลำเพลินก็ว่าไปตั่วลูก
บ่ได้เว้าเด้อ
เอ้าเพิ่นจ้างเนาะเพิ่นจ้างเราก็ไปธรรมดาล่ะไผจ้าง
เขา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 ก็ไปซอยเพิ่น
ก็ซั้นสิว่าไผจ้างเราก็ไปเบิดสิว่าติ
บ่รู้เวงไหนขอยไปน้ำตลอด
ไปติดโควิดก็ย้อนเป็นละเพิ่นนี่แหละบัดนี้
ไผจ้างเราก็ไปหมดตั่วซั้นสิว่าไผจ้างติ
ย้อนคุ้ม
ว่าแต่เขาเจ้าเอาเงินมาให้เราก็ไปเบิดคือกันเนาะขีนบ่ได้เดะ
เพชรลำเพลินนี่ดีอีหลีฝากพอโคมาพร้อม
แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงดีเพิ่นเลี้ยงดีอยู่
อืมเพิ่นก็สิมีความดีอยู่จักหน่อยล่ะลูกเอ้ยบางอย่างล่ะบ่ดีอันหนึ่งเพิ่นก็สิดีอันหนึ่งนั่นล่ะเออ
สุดกันเลิศ
เลือดหมองบ่
เลิศบักคัก แต่ว่าเลยได้นั่งไหน
เพิ่น
ที่มึง
พอใจคักเนาะ
เลิศเลิศ
พี่เขาเป็นเซเลบมานั่งกินเขาวหนากล้องเออ
พู้นโอ้ยนั่งท่านั่งมางามแท้
ใส่ทานังเนี่ย
ท่านั่งอื้ออันนี้หัวหน้าหมู่เด้อพี่น้องบ่แม่นมันเป็นเด็กน้อยอยู่เดะมันเฒ่าแล้ว <laughs> สิเห็นว่าหน้ามันจั่งซี้ว่าโอ้เด็กน้อยบ่แม่นเด้อ
มาแม่นี่พี่น้องสามสิบปีเหรอสามสิบเลยนี่
บอกความนะพอ
มาอยู่นำแม่ติ่งแต่ว่าจักจักปีวะสิบจักปีวะมิง
อุ้ยตั้งแต่ชมพู่อยู่อ่า
บ่อายุจักเธอแหมอายุเธอแหมจักปี
บัวต้องเทียบใส่ชมพู่เรียนชมพู่เรียนอยู่เด็กศูนย์เลย
อืมเด็กศูนย์นั่น
จนเขา
น้ามิงกับอันพาน้องไปอั่น
พาดโดนปานนันติพี
อุ้ยโดนเหรอเนาะ
โดนตั่ว
ตอนนี้ชมพู่อายุเท่าไหร่
น้องก็พาอันอันเออน้องว่านั่นมันก็ไปรับส่งน้องน้องเลิกก็ไปรับ
ตอนนี้ชมพู่อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ชมพู่สิบแปดแล้ว
ชมพู่ตอนนี้ สิบแปด
อุ้ยสิบก็เกือบยี่สิบปีพุ่นติจะมาอยู่นี่
สิบกว่าปี
สิบกว่าสิบห้าไป
มันยังอยู่นี่มาใส่ชีวิตวัยรุ่นอยู่นี่เบ็ด
อืม
ข่อยเสื้ออายุไปซื้อตำป้าเจ้าก็แวะทูบ้านนะโลดปานหาเสียงปานซอสอ
ผู้ใดสิว่าเอิ้นใส่มันกันกันเขาเจ้าเห็นมัน
ปานซอสอ
มันเป็นคนบ้านแท่นเขาเจ้ารู้จักมันหมดเอาโลดแต่คนบ้านแท่นยังบ่รู้จักอันส่ำมันเด้
พระเด็ก
ไป
ไอ
ตกใจเหมือนว่าแม่เป็นพาแดง
มันมาเป็นนางไอ
นางไอบออยากเป็นนางไอในใจนะแต่ไม่ได้เป็นผาแดง
เออนางไออยากไปเออ
ท่านโดนมันจะพาผู้ใดมาแหน่เปลี่ยนหน้าคือกันล่ะกับอันน้อง
อุ้ยแรงม
อุ้ย
เออ
าก
เปลี่ยนบ่ซ้ำหน้ามิงมิงมาอันนั้นพาเย้ยอันพามาแต่งหน้าซอยเย้ยแหน่เป็นนั่นเป็นนี่พามาเอามิง ผู้นั้นไปไสมิงเพิ่นว่า
อุ้ยแรงมาก
แรงมาก
เป็นดาวตั้งแต่นู้นเลยเนาะ เป็นดาวตั้งแต่เด็ก
เออ เป็นดาวตั้งแต่เด็กตอนนี้ก็ยังเป็นดาว
ใครอยู่มัน ใครอยู่มันบ่พอแจ็กพอต
งงมาก
อุ้ย
ตอนนี้ก็ยังเป็นดาว
นี่แหละเนาะทีมาของคำว่าสาวซาบันแทน
บ่แม่นสาวหย่อนอีหยังดิแบบว่ายางไปเฮียนแต่ก็จะคนอื่นใส่จังซี่นะ
แมนเขาซาค่ะ
บ่แม่นตอนนั้นมันก็อั่นบ่มีคู่ดอก แต่ว่ามันดันกลับจากไปอยู่บ้านแล้วแม่ก็เลยเอิ้นมันมาอั่นมาแต่งหน้าอะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ช่วงนั้นมากับผู้ใดวะมามาช่วงล่าสุด
มากับอั่น
อย่าเพิ่ง
โอ้ยแม่ก็ลืมชื่อแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บ่แม่นกับคนล่าสุดบ่
นั่นจั่งซั้นแหล้วกับคนล่าสุดพะนะ
อุ้ยคนล่าสุดพะนะล่าสุดไหนล่ะ
คนล่าสุดผู้ใดล่ะ จำได้บอ
อุ๊ยบอกบ่ได้
จำได้บอคนล่าสุดอ่ะ
หลายปีแล้ว ผ่านมาสามสี่ปีแล้วเนาะ
ใส่ตัวย่อมาได้ตีเขาอยากรู้อ่ะ
ทก
อ๋อ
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 อืมอ๋อ
หลายนะเราอะหลายนะเราอะ
ก็สามสี่ปีแล้ว
แม่นมันหลายปีแล้ว
ก็ตั้งแต่ปูนมาเนาะ
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง